ห่วย ได้หยังเดี๋ยวนี้คู่บ่ามื้อเนี่ย
โอ้ยต้มผมประคอเหรอไอ้
ต้มส้มปลาค่อ เอ้าแม่นหยังระบาดเนี่ย
อ๋อ
เฮ้หยุดฝนบ่
จังว่า
หืมฝนกำลังสิตกนั่นบอดว่าน่ะเอ้า หยุดฝนไว้บ่บอด
ครับ
ฝนกำลังสิตก วายเอาเอาปลาค่อมาเบิ่งก่อนน่ะบอดปลาค่อเฮาอยู่ไส หืมฝนตกแห้งป่าบืนเนาะ
นี่ไงครับ
นี่
ตัวซ้ำกันบ่บอสไอ้บอส
ปลาค่อ
ฮะ
ซ้ำกันบ่
บอดนี่ซ้ำกันบ่กับปลาค่อน่ะ
โอ้
บอดใหญ่กว่าอีก
ง่ายง่ายอีก
ว้ายมาสร้างว่าเด้อ
อย่าคุยอย่าคุย
เว้าเว้าให้ซิกอายเด้อบัดนี้แม่นบ่ซิก
มันแม่นบ่ บ่แม่นบ่แม่น
<laughs> เอามื้อนี้เฮาสิต้มส้มปลาค่อ
แม่น
แบบเค็งๆเลยเนาะบอสเนาะ
ครับ
อืมหยุดฝนหยุดฟ้าไว้แล้วบอกมึงนึงนะ
ได้แล้วครับ
อ่าเอา ตะกล้องดังไฟครับอ่ะต่อไปสิคว้าป่าก่อนบอกครูป่าคว้าป่าก่อน
แม่น บอสปลาเพื่อน
นี่ไง
บ่แม่นกินบ่ได้น่ะ
ป่ายังโดนน่ะ
ปลาอยู่ไส
ปลาของเล่นตัวเนี่ย
ป่าคนเล่น
เออ
หยอกหยอกหยอกนี่ไงป่านี่ไง
ปลาคอเออบอสหยอก
โอ้นี่บ่โอ้ยว่ามันจะปลามาต้ม
บอสเราหยอกเออ
หยอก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 
เอา
อะ
ระวัง นี่ตากล้องเราก็สิข้างน้ำไปถ่าเนาะเพราะว่าสภาพฝนสภาพฟ้านี่กำลังสิตกครับมื้อนั้นก็มีลินๆมาแน่แล้ว เออนี่กับบรรยากาศสตู <laughs> สตูกับบ้านในมีหลังคาปานใดครับอ่ะหลังจากเอาเกียร์ออกแล้ว
แม่น
ถอดเกียร์แล้ว
สับ
หืม หืมเป็นยังไงบอส
คอยคอย คอยคอย
เอาคอยเบาว่าท่านบอสว่าน่ะเดี๋ยวมันฟุ้ง
เบาเบา มันโป่ง
เออ
กินบ่ได้นะ
เออมันฟุ้ง เดี๋ยวยากบอสไปล้างอีกว่าท่าน เอา ปลาตัวเดียวอยู่นำกันสี่คน
อู้ไข่วะ ปลาไข่ปลาไข่
หืม
โชคดีแล้วมึงนะ
เออข่อยบ่กินปลา
ฮะ
เออตากล้องเราบ่กินปลา
ต้มปลาค่อลอยไข่แบบ
นี่ไงคนลอยให้กินได้
อืมคนรอกินได้อืม
เคียงๆเลยมึงนะ
อีหยังก่อนวังนึงนะซิก
ปลาปลาค่อลอยไข่แบบเคียงๆเลยมึงนะ
เออ
ของเท่
หืม ปลาค่อลอยไข่
เห็น
อ๋อ
ไข่ปลาค่อแล้วมันไข่ไก่เลย
อืม แต่ว่าไข่ซิกนี่เป็นได้ไง
โอ้มันสาวหน่วยพูดอะไรอยู่หั่นนะ
มีสิบหน่วยพี่
เศร้าหน่วย
สามหน่วย
อยู่บ้านเนาะ
เออ
เออ
อืมพอซื้อไว้เทื่อละแผง
ซื้อไว้แผงนึงพุ่นเนาะ แผงพุ่นเหรอ
อืมแต่ว่าไข่อีหลีซิกนี่เด้บัดน่ะ เป็นจังได
จะบ่มีสองคือหมู่หมู
แต่เคยจับเคยนับบ้างบ่อย
ได้นับเบิ่งไอ้เทียบ่
จังว่าไอ้ก็ไปนำเรื่องเที่ยก็สิเหลือหน่วยเดียวดอกไอ้ว่า
บ่
อืม ผู้ใด
พอขาเบียดเด้อ
ผู้ใดเอาไปต้มหน่วยนึงให้ได้พี่
จังว่า
บ่
เรื่อง
มันนั่นละลายไปซั่น
โอ้ละลายเล่นบ่
น้ำเดือดไป
ยังบ่เดือดปานใดเท่าเด้อ่านี่ตากล้องเราเป็นผู้ค้างไว้ครับ อ่ะ น้ำเดือดแล้วบ่ซิกบัดนะ
เนี่ยเอาใส่เลยบอส
บอสสิเป็นคนเอาใส่เออ
เทเลยเทเลยกูบ่า
เออต้องเชื่อบอสไงเออบอสสิเอาใส่เทอละสิ้นนะมันเป็นหยังว่าซั่นเนาะบอสเนาะ
ไม่ต้องเทไม่ต้อง
อ๋อ
เออ อันนี้อหย่างบอส
อย่าบ่
ซ่อน
บ่ต้องค้นนะบ่ต้องค้นนะต้ม
ซ่อนหรือจอง
จอง
ปลานะ
จองอืม
แม่ซ่อนจอง
เออเอา
คุณนะ
บ่ต้องค้นดอก
มันจะเปื่อยมันจะเปื่อย
ใส่สิก่อนอ่าเดี๋ยวรอให้สุกเขาก็ค่อยปรุงบ่ซิก
แมน
อ่าเอา ต่อไปสิเป็นการปรุงครับเดี๋ยวซิกกับบอสสิเป็นคนปรุง บอสแบบเค็งๆอ่าหรือบอสคนรอ
ซิกซิกซิก ซิกเบิ้งได้ซิกออกออกแล้วซิกออกแล้ว
บ่บ่หลายปานใด
บ่บ่บ่ให้ท่วงข้างหลัง
ไม่วางหลัง
เวลานั่งแบบนี้ซิกบอกว่าอย่าให้ใครไปอยู่ดาก
เอองั้นจะออก
เพราะจะเห็น ล่องไง เออเอาใส่อย่างลงไปแล้วซิกวันนึงเนาะ
อ๋อ
ใส่ปลาขาม
ปลาแดกมาใส่ได้
เดี๋ยว
ปลาแดกอำเภอเพี้ยนอำเภอเพี้ยน
ปลาแดกจากอำเภอเพียนอ่า
ใส่เลยบ่คนรอใส่สุรสเบิดห่อละ
อืม
ฮะ
ใส่เบิดห่อเลย
ใส่เบิดห่อ
เบิ่งก่อน
แม่น
มันหลายเติบอยู่ด้วยซิก
ใส่เบิดเลย
โอ้วอพอดีพอดีเฮียขอโทษ
อ๋อ
เอา
พอ
ใส่เบิดเลยมันกระเทือนมันจะเหลือมันจะได้ทิ่ม
เบอร์แล้วนะ
เสียดาย
ใส่หลายแซ่บหน่อยใส่หน่อยแซ่บหลาย
เอาน้ำปลาใส่
เออ <laughs> อันนี้ใส่เบิดได้บ่น้ำปลาเนี่ย
จอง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 
ใส่จองนึงนะ
จองจองจวงตัว
อืม
แต่จองคนนี้มันมันไหล
เอา
มือบอลคือสั่นเลย
อันบ่บ่ทันได้แก่เด้อ
พอพอ
บ่ได้เกียร์เดียว
อืมแก่น้ำโคกคือเออกินน้ำอัดลม
โอ้ น้ำโคกโอ้น้ำอารมณ์
อืม อ่ะ คือปรุงแล้วก็คือปรุงเลยมันบ่อ่ะบอสปรุงไปไว้เตียงก็น้องบัดเนี่ยเออบรรยากาศฝนก็กำลังมา
โป่งเลย แม่น
เป็นจังไดตะก้อง
ตรงเลยเด้อ
แซ่บเลย
อืม
เบิ่งหาแล้วเอ้า
ตั้งแต่รับสมาชิกใหม่เข้ามานี่รู้สึกว่าตะก้องสิบ่ได้ดังฟอกดังไฟเลยนะ
ดังซื้อมือเข้าละ
บ่
ตะกล้องนี่มันนี่กันเลย
เออ
บ่
ดังซื้อมือเข้าละ
บอสคือมาดังเป็นเครื่องชั่วโมงน้อง
เอา
มันบ่
เป็นจังได
เสื้อกันเสื้อกัน
ช่วยกันเออเอาโจมไปไว้ก่อน
เอา
เฮ้
เอาเอา
เอาเป่าคาถาใส่ก่อนนะคันฮ้อนเนาะ
เป่าเป่าเป่า
เป่าคาถาบ่
โอ้ยถ่วมซะเนาะ
เอา อืม
โอ้ได้อยู่
เอาพักเย็นไว้ก่อนบ่ซิก
แม่น
เอา เรียบร้อยบ่คู่บาบัดนะ
เรียบร้อยแล้ว
เทเลย
อู้น้ำจากไหลเนาะ
อืมโอ้มีไข่ลอยเนาะ
แม่น
โอ้น้ำ
อืมไข่ลอยโอ้จังเป็นจังเข่งเป็นเข่งพี่น้องมาเด้อ
โอ้น้ำไหลแล้ววะ
อืมไข่แม่เนาะ
แม่นยังต้องมีใครนะ
มา
ปลาคอร้อยไข่
ปลาคอลอยไข่แบบเข่งเข่ง
แบบเค็งเค็ง
บอสคนหล่อ
เมื่อกลอ
อืมเอา มีหยังกับเบิ้งแย่งกันไปก่อนครับบรรยากาศฝนกำลังมาละฝนตกละตอนนี้
จิ้มก่อนถูกไหม
อันบอสเราอัน หยุดฝนไว้กับบ่อยู่
อู้
เออเอา มื้อนี้อิหยังก็ซิก
ปลาคอร้อยไข่
ปลาคอร้อยไข่เพราะว่าที่จริงก็เป็นต้มส้มปลาคอล่ะ
แม่น แม่น มีไข่เด้
เออมีไข่
ปลามีใครวะ
เบิ่งเด้อ
เอามาเบิ่งใกล้ๆดูตะกล้องไข่กันเหลือซ้ำนี่ละ
เนี่ยใคร
บอดซิมหมดเลยดิ
อืม <laughs> ซิกคือแหนมคักเดียวนี้
เอา
บอมันสิเบิดนะ
ที่จองมาเลยดิ
บ่
บอเพื่อเป็นการไม่เสียเปรียบได้เปรียบเราจง
จอง
เฮ็ดจังได
จักใส่น้ำซะ
บ่ มันลอยเลยติ อืม โอ้ยสมดีบอสเอ้ย
เสร็จกูสิ
อืมเอา
เอาบอลลองมึงใครดู
อืมเดี๋ยวบอสลองมึงดูใคร
นี่ร้อยไข่ของแท้
มึงดูจำเบะจำเบะมึงก่อนนะ อืม
ไว้นี่เนอะ
โอ้ยเขาก็อยู่ไกลใช่เนาะ
อืม
ถึงปะ
ถึงถึงถึง
อืม ยื้อเอา
มูสดน้ำเสียดบอด
เย็นบ่ใหญ่ได้เทียบบ่เนี่ย
เขาฮ้อนเนาะ
อืมอู้
ขนาดกินข้าวเย็นซุมื้อก็ยังบ่ใหญ่น้ำหมูอยู่ติ
เมียน
มาพี่น้องมา
อืม
ถ้าพี่น้อง อยากให้แม่ค้าบั้งไฟ มาถ่ายนำก็ลองว่ามาเบิ่งเนาะ
แม่น
อืม เพราะว่าลงแม่ค้าบั้งไฟไปบ่ให้ไผถามเรื่องบั้งไฟเลยบ่สิ
อืม
อืมตากล้องเป็นผู้อ่านคอมเมนต์เป็นผู้ตอบคอมเมนต์ตากล้องว่างได้ก็ไอ้โป้ยไผอันโป้ยไผเว้าเรื่องบั้งไฟเลยไอ้เพิ่น
บ่แม่นแล้วเจ้า
ก็จังว่านี่แหละขอแต่เบอร์แม่ค้าไปซื้อบั้งไฟเพิ่นว่าน่ะ
อืม ว่าสิ
จัก
ไอ้ก็
จัดไหมก็
ไอ้ไปไอ้ก็
จักสิซื้อบ่ซื้อบั้งไฟเขาว่าน่ะขอเบอร์แม่ค้าไปเนาะ
โอ้แต่ไอ้ซื้อแท้อยู่น้อง
ฮะ
ไอ้ซื้อบังไฟแท้
ซื้ออยู่เพิ่นบ่
อืมคือบาง ก็ไปอยู่หันเป็นชั่วโมงจิกอ่ะ
ซื้อบางนึงซื้อหลายเฮีย
แม่น วนอยู่หั่นติ บังละสองบาทซื้อทีละบังบ่ให้
บ่เหมา
อืม
บ่เหมา
อืมเมาหรือเปล่า
แม่น
อืมเมาก็ได้ขายรถแล้ว
เหมารถ
รถอ่ะ
รีโวติ
ให้มีค่ากลับกลับบ้าน
อืม อืม
โอ้ให้เพิ่นกลับบ้านให้เพิ่นเซาเมื่อย
บ่ให้มีค่ากลับกลับก่อนเอาเหมา
โอ้
อืม
อืม
บอดว่าอย่างน้อง
ว่าให้เฮาน่ะเหมาบั้งไฟให้เบิด
อืม
แล้วให้เพิ่นน่ะกลับบ้านไปพักผ่อนเพราะว่าขายเบิดแล้ว
แม่นแม่นแม่น
แม่น
อืม
ความหมายอะ
เอาคันพี่น้องอยากให้แม่ค้ามา ใส่แบบเคียงๆน้ำกับร้องว่ามาเบิ่งครับเดี๋ยวสิลองคุยเบิ่งเพิ่นเป็นน้ำมากินน้ำเฮาบ่น้อง
ยังว่าบ่ได้ยาสิโอ้ว่าแต่อยากเก่ง
อืม
ซอยจุให้เพิ่นรถ
อืม
เมนูบ่เก่งมันก็สิบ่กินได้อยู่บ่
อืม
ว่าแต่เก่งเพิ่นกินบ่น้ำนั่นแค่บ่มีคนอยากกินนำเฮาได้เด้
อืม
คนเก่งโพด
นอกจากเขากินเอง
แม่น
คักบ่บอดมือนะ
ครับ
โอ้ฝนไหมตะกล้องมึงนู่นนะตั้งรับมาแห้งแล้วคุณ ฝนฟังนั่นทางทางสุวรรณบ่แม่นตกแล้วบ่เหรอ อืม
ทางบ้านผือตกได้
อืม
แต่ว่าบ่แฮง
เอา ฝนเริ่มมาแล้วถึงฟ้าก็เหลี่ยมมันนะ
อืม
ลองหาหม่องสุดยอดเบิ่งก่อนนะสิ
หาหมองบ่
อืม
บอสบอสบอส
อย่าว่าเนาะ
หาหม่องสุดยอดมึงนะใส่ครับยังไงมึงนะบัด
เอ้า
อืม
เดี๋ยวหมองสุดยอดเลย
อย่าเห็นบ่หัว
บอกเดี๋ยวบี
อันนี้พี่ให้บอสเนี่ย
มันต้องบีมันนะ
อืม
สุดยอดเลย
เอ้า สุดยอดได้ไหมยัง
ยอด
อืม
มันต้องบีพร้อมเลย
บีผมไว้
อืม
สุดยอดอีหลีพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นผู้ใดอยากเฮ็ดอหย่างแบบเค็งๆลองว่ามาเบิ่งคือเก่าเลยครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งทุกการมาเบิ่งคือกำลังใจ
แม่น
รวมถึงบอสน้ำครับพี่น้องก็ให้การต้อนรับดีอยู่เนาะครับ
แม่น
ขอบคุณหลายๆครับ